ใครที่เข้ามาฝากแชร์
สาม
จะ
วัน
มีขั้นครับ
วัน
อาจารย์สุรัตน์เนี่ยอายุเจ็ดสิบนะแต่ว่าอาจารย์บอกล่อเป้าเองเลย นี่โดนเลยทีนี้ พูดถึงล่อเป้าเอาเลย
รอเป้าทำข่าว
ร้อยร้อยแปดนี่ยังกับ
รอเป้าทำข่าวเพราะอะไรรู้ไหมซ้อมมาสามเดือนแล้ว เอ้า
ซ้อมจน
ก็เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ ทางโน้นก็บอกว่าซ้อมสองเดือนนี่ซ้อมมาสามเดือนอ่ะ
ไอ้
เอ้า เรื่องจริงป่ะเนี่ย
เรื่องจริงฮะ
พอต่อยชนะมา ชนะสแกงามมาแล้วสแกงามต่อยสี่ทีมยังไม่ต่อยอีกทีเลย
อ่าช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปไหนเลย
อ่า
กับสแกนงานอีกได้ไหมครับได้
วงการมวยวิบัติ
อืม
กับสแกนงานอีกไฟหนึ่ง
ตัวแพ้ต่อยก่อน
อ่า
อ้าวคุณคุณทำคุณเป็นนักข่าวมวยมาในกี่ปีเนี่ย
เออครับ
ฮะผมถามดิ
หลายปีฮะ
คุณเป็นนักข่าวมากี่ปี
หลายปีอยู่ครับ
หลายปีแล้วคุณเคยเห็นเหรอ มวยตัวแพ้ต่อยก่อนมวยตัวตัวชนะ
ครับ
มีไหมในเมืองในวงการมวยแล้วสมัยนี้อะไรก็ได้
อืม อืม
นะมันคือแป้ง
ไม่
มันเป็นรัฐมนตรีเลย
อาจารย์เนี่ยทัน
เอ้า
ทันสมัย
เออ
ทันยุคทันเหตุการณ์เลย
น้องผมพูดถูกป่ะเนี่ย
ถูกครับถูกครับ
ผมไม่พูดไม่ได้ว่าใครนะ
อืม
วงการมวยเหมือนกัน
อืม
สมัยผมทำมวย ตัวชนะต้องต่อยก่อนแต่สมัยนี้ตัวชนะแม่งตัวแพ้ต่อยไปทีทีไม่ต่อยเลย
อืม
นะแล้วนี่ร้อยแปดปอนด์ไม่มีคู่ชกบ้าหรือเปล่าเออร้อยสี่สิบหรือไม่มีคู่ชก
อ่า
เนี่ยต้องหาต้องรอ
อ่า
เนี่ยนี่ไม่มีคู่ชก
เบื่อไหมเบื่อไหมซ้อมจนเบื่อ อายุเท่าไหร่ปีนี้ยี่